สวัสดีครับวันนี้ครูหม่ำก็พามาไหว้เสาหลักเมืองที่จังหวัดอยุธยาครับก็มาขอขมากรรมครับ ที่ได้ทำอะไรลงไปในประเทศไทย ทำด้วยกายวาจาใจที่ดีที่ไม่ดีก็มาขอขมาครับเสาหลักเมืองเพราะประเทศไทยทุกวันนี้มีได้เพราะเสาหลักเมือง ต้นตำรับก็คือกำเนิดอยู่ที่จังหวัดอยุธยาครับผม ก็วันนี้ก็มาไหว้ขอขมามาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ครูหม่ำก็มา ไหว้พระเก้าวัดที่จังหวัดจังหวัดอยุธยาและคืนนี้ครูหม่ำก็จะนอนที่จังหวัดอยุธยาครับก็ให้บุคคลที่เห็นได้เห็นแล้วก็ร่วมอนุโมสาธุกับครูหม่ำนะครับ ก็ วันนี้ก็ได้ไปแล้วเจ็ดวัดครับก็เลยอีกสองวัดก็จะครบเก้าวัด ก็ข้างๆนี้ก็จะเป็นวัดช้าง ที่มีช้างนะครับแล้วก็มีนักท่องเที่ยว นั่งบนหลังช้างครับ ก็ยังไงบุญกุศลที่ทำครั้งนี้ทางก็ให้บุคคลที่ได้ ได้มาเจอคลิปนี้ก็ให้อนุโมสาธุด้วยนะครับ ครับผม ก็ครูหม่ำก็จะมีสิ่งดีๆที่มาให้กับทุกคนนะครับ ก็อะไรที่มัน เจ็บแข้งเจ็บขาหรือสภาพมองมัวไม่ดี ก็จิตภายในจิตไม่ดีก็ใครเห็นคลิปนี้แล้วก็ครูหม่ำขอให้หายโดยพลันโดยกายวาจาใจของครูหม่ำครับที่ ช่วยได้เป็นบางดวงจิต หากจิตดวงไหนที่ศรัทธาหรือ เชื่อมั่นในสิ่งที่ มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระรัตนตรัยและขอให้ดวงจิตทุกท่านนะฮะให้เอาถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่ตั้งนะฮะอย่างอื่นก็ เสริมได้ครับผมแต่จุดหมายเราก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เพื่อเรามาปฏิบัติ เพราะ เราต้องเวียนว่ายตายเกิดมาทุกชาติทุกภพนี้ก็ทรมานครับผม บางดวงจิตก็อยากจะ สู่พระนิพพานได้ ถ้าเรามีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คอย เป็นเอาคำสั่งสอนของท่านมาคอยปฏิบัติหรือปฏิบัติศีลห้าครับผม สิ่งไหนดีๆก็ครูหม่ำก็จะแนะนำครับ ครูหม่ำมาก็มีแต่สิ่งดีๆให้กับ ลูกศิษย์และก็บุคคลที่ได้เห็นได้รู้ ครูหม่ำก็พยายามที่จะ บอกได้เท่าที่บอก อะไรก็ช่างนะครับอยู่ที่จิตครับถ้าจิตเราสะอาดทำอะไรก็ประสบความสำเร็จอยู่ที่จิตและเจตนาของจิตครับจิตต้องมีสัจจะ ไม่ใช่ว่าเรามีสัจจะปากบอกว่ามีสัจจะแต่จิตไม่มีสัจจะ มันต้องพร้อมด้วยกายวาจาใจอันบริสุทธิ์จากตัวเรา ถ้าเราทำอะไรโดยไม่ต้องหวังผลตอบแทน สิ่งที่ได้มานั้นคืออานิสงส์คือได้บุญ แต่เราต้องดูเหตุและผลที่เราจะ ทำให้บุคคลนั้นไม่ใช่ว่า ไปช่วยเขาแล้วแต่สิ่งที่เราได้รับภายมาทีหลังกับทำมาทำลายเราอย่างนี้เราก็ไม่เอานะครับเขาเรียกว่า เมตตาคนอื่นแต่เราก็ได้รับสิ่งนั้นมันก็ไม่เหมาะสม หรือไม่เราก็ไม่ควรที่จะรับเราต้องเอาหลักและเหตุผลเป็นหลัก ครับ อะไรที่ทำให้เรา ให้ชีวิตเราดีแล้วก็มัน ฝึกสมาธิให้มีสติครับหายใจเข้าหายใจออกมีเบาบ้าง หนักบ้างกลางบ้าง ก็ โดยเบาสุด กลาง สูงครับ การนั่งสมาธิอย่าให้ร่องรอยอย่าให้ไปติดสมาธิถ้าเรา นั่งเกินไปอิ่มในสมาธิแต่เอาจริงๆนะฮะสมาธิ เราฝึกไว้ให้มีสติควบคุมเอาสติเอาสมาธิมาควบคุมให้ได้ให้เรามีสติสมาธิเราถึงจะหลุดพ้นจากตรงนี้ได้แต่ถ้าเราไปเคลิ้มตามสมาธิตามสติปัญญาโดยขอบเขต ขอบเขตสติปัญญาและสมาธิเราต้องเอามาควบคุมให้ได้ครับ ให้เรารู้ว่าเรา ทำอะไรอยู่แต่ถ้าเราควบคุมไม่ได้เราก็จะหลงในสิ่งเฮ้ยเราทำสิ่งนั้นว่ามันถูกหรือมันผิดพิจารณา ถ้าเราปลูก ผักเราก็ได้ผักครับ ก็อย่างพระอาจารย์คงท่านก็เคยกล่าวว่าธรรมะก็แค่มีสองประโยคครับ ธรรมะคือธรรมชาติอันที่สองก็คือ ทำจังได้ใดจังสั่นครับผม ทั้งเหตุทั้งมวลก็ เป็นคำสั่งสอน ที่สรุปโดยอ่า จะจิตดวงไหนจะเชื่อไม่เชื่อก็ช่างครับก็คือยุคนี้คือยุคพระอริยศรีเมตไตรอยู่แล้วท่านก็ได้กำเนิดมาเรียบร้อยแล้ว องค์ที่ห้าท่านมีจริงแล้วครับอยู่ที่ประเทศไทย ถ้าคนไหนอยากเจอท่านก็ตั้งจิตอธิษฐานว่าจะเจอ พระอริยศรีเมตไตรโยท่านก็ได้เจอสวัสดีครับ